นิยาย ส้มตำสื่อรัก การมาเยือนของคนเมือง สายฟ้าหนุ่มสถาปนิกอนาคตไกลจากกรุงเทพ ถูกส่งตัวมาสำรวจพื้นที่และออกแบบ ศูนย์วัฒนธรรมเชิงอนุรักษ์ในหมู่บ้านอีสานเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่ชื่อว่า บ้านนาคำ เขาดูไม่เข้ากับบรรยากาศแม้แต่น้อย ด้วยชุดเสื้อผ้าที่ดูสะอาดเนี้ยบเกินไป และท่าทางที่เก้กังเมื่อเดินบนพื้นดิน สายฟ้ารู้สึกเหนื่อยหน่ายจนกระทั่งเขาเห็นร้านอาหารเล็กๆใต้เพิงมุงจากที่ผู้คนกำลังนั่งล้อมวงกินข้าวกันอย่างออกรส ที่นั่นเองเขาสบตากับไหมแก้ว เจ้าของร้านที่กำลังตำส้มตำอย่างคล่องแคล่ว ไหมแก้วมีรอยยิ้มที่สดใสราวกับดอกไม้ป่า เธอสวมชุดผ้าฝ้ายทอมือสีดำแดงที่ขับผิวให้ดูผุดผ่อง แม้จะดูเป็นสาวบ้านนอก แต่ความมั่นใจและความมีชีวิตชีวาของเธอ สะกดสายฟ้าเอาไว้ มาลองชิมส้มตำไก่ย่างร้านป้าบุญไหมจ๊ะหนุ่ม เสียงป้าบุญไหมผู้เป็นแม่ของไหมแก้วทักขึ้น สายฟ้าพยักหน้าและเดินเข้าไปนั่งที่โต๊ะว่างตัวหนึ่ง โต๊ะไม้เก่าๆที่ตั้งอยู่ท่ามกลางบรรยากาศบ้านๆ นั่นทำให้เขารู้สึกแปลกใหม่ จนกระทั่งไหมแก้วนำอาหารมาเสิร์ฟ สายฟ้าจ้องจานอาหารตรงหน้า ส้มตำถาดที่เต็มไปด้วยเครื่องเครานานาชนิด และไก่ย่างหนังกรอบสีเหลืองทองหอมกรุ่น เขาเคยคิดว่าอาหารอีสาน เป็นแค่อาหารข้างทาง แต่เมื่อได้ลิ้มรสคำแรก ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ส้มตำรสชาติจัดจ้านแต่กลมกล่อมลงตัว ความเผ็ดร้อนของพริก ความเปรี้ยวของมะนาว และความเค็มหวานของน้ำปลาร้าที่หอมนัว ทำให้เขาลืมความเหนื่อยล้าไปจนหมดสิ้น ไก่ย่างเนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำ จนต้องยกนิ้วให้ ขณะที่เขากินอย่างเพลิดเพลิน สายฟ้าไม่รู้ตัวเลยว่าไหมแก้วกำลังยืนมองเขาจากระยะไกลด้วยรอยยิ้มเล็กๆที่มุมปาก เป็นไงหนุ่ม อร่อยไหมล่ะ ไหมแก้วเดินเข้ามาถาม พร้อมรินน้ำให้ สายฟ้าเช็ดปากและตอบอย่างตื่นเต้น สุดยอดเลยครับ อร่อยกว่าร้านดังๆในกรุงเทพที่ผมเคยกินมาซะอีก คำชมนี้ทำให้ไหมแก้วหัวเราะเบาๆ อาหารบ้านเฮามันแซ่บอีหลีอยู่แล้วจ้า หลังจากนั้นสายฟ้าก็กลายเป็นลูกค้าประจำร้านป้าบุญไหม ทุกวันหลังเลิกงานเขาจะมานั่งกินส้มตำไก่ย่าง พร้อมกับพยายามทำความเข้าใจกับศูนย์วัฒนธรรมที่เขาต้องออกแบบ เขาพบว่าบ้านไม้หลังคามุงจากของชาวบ้านนาคำนั้นเรียบง่ายแต่ชาญฉลาด มันเย็นสบายในหน้าร้อนและอบอุ่นในหน้าหนาว วันหนึ่งขณะที่เขากำลังมองหาแรงบันดาลใจ ไหมแก้วก็เดินมาหาพร้อมรอยยิ้มหวานๆ คุณพี่สายฟ้ามองหาอะไรอยู่จ๊ะ ผมกำลังคิดถึงการออกแบบศูนย์นะครับ ผมอยากให้มันดูทันสมัย แต่ก็รักษาจิตวิญญาณของหมู่บ้านนี้ไว้ สายฟ้าตอบพร้อมถอนหายใจ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เริ่มแน่นแฟ้นขึ้น จากบทสนทนาเหล่านี้ สายฟ้าเริ่มสวมชุดที่ไหมแก้วเลือกให้ ซึ่งเป็นเสื้อผ้าฝ้ายลายสีครามและแดงที่ดูสบายตาและเข้ากับบรรยากาศของหมู่บ้านได้อย่างไม่น่าเชื่อ ในวันเทศกาลสำคัญของหมู่บ้าน ไหมแก้วได้ชวนสายฟ้ามาเข้าร่วมงาน เธอสวมชุดผ้าไหมแพรวาสีแดงเข้มอันงดงามที่ทอด้วยมือของเธอเอง ส่วนสายฟ้า ไหมแก้วก็จัดชุดพื้นเมืองที่เข้ากับชุดกันมาให้ เขาดูหล่อเหลาแปลกตา ทั้งสองคนนั่งคู่กันที่โต๊ะอาหารกลางหมู่บ้าน กินส้มตำไก่ย่างและข้าวเหนียวอย่างเอร็ดอร่อย ท่ามกลางบรรยากาศของชาวบ้านที่ล้อมวงอย่างอบอุ่นและสนุกสนาน พวกเขากลายเป็นจุดสนใจของงานทันที เพราะความเข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อของคู่รักต่างถิ่นและหญิงสาวท้องถิ่นในคืนนี้ สายฟ้าที่เคยกินข้าวแบบเร่งรีบในร้านหรูหรา ตอนนี้กลับมีความสุขกับการนั่งบนเก้าอี้ไม้ตัวเตี้ย กินข้าวด้วยมือ และฟังเสียงพูดคุยเฮฮาของชาวบ้าน เขารู้สึกว่าหัวใจของเขากลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง โปรเจกต์ของสายฟ้าใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้ว ซึ่งหมายความว่าเขาต้องกลับกรุงเทพในไม่ช้า คืนนั้นขณะที่ทั้งคู่กำลังนั่งดูดาวอยู่ใต้ต้นมะม่วง สายฟ้าก็เปิดเผยความรู้สึกของเขา ไหมแก้วผมต้องกลับไปแล้ว แต่ผมไม่อยากไปเลย ไหมแก้วจับมือเขาไว้ ฉันรู้ว่าคุณพี่สายฟ้ามีความฝันที่นั่น และฉันก็มีความฝันที่นี่ ถ้าอย่างนั้นคุณจะไปกับผมได้ไหม หรือผมจะอยู่ที่นี่ดี สายฟ้าถามด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง ผมอยากอยู่กับคุณ ไหมแก้วเงียบไปพักหนึ่ง ชีวิตในเมืองมันวุ่นวายเกินไปสำหรับฉันจ้ะ แต่ความรักมันไม่จำเป็นต้องอยู่ที่ไหนก็ได้นี่นา เราจะหาทางได้เสมอ เธอไม่ได้รับปากว่าจะตามไป แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธความรู้สึกของเขาเช่นกัน เธอมองชามข้าวเหนียวที่บรรจุอยู่ในกระติบไม้ไผ่สานขนาดเล็กให้เขา คุณพี่พกกระติบนี้ไว้เถิด จะได้บ่ลืมรสชาติของบ้านนาคำ 1 ปีต่อมา สายฟ้าไม่ได้กลับไปทำงานเป็นสถาปนิกในบริษัทใหญ่อีก แต่เขากลับเปิดบริษัทออกแบบเล็กๆ ที่เน้นงานอนุรักษ์และสถาปัตยกรรมพื้นถิ่น เขาออกแบบศูนย์วัฒนธรรมเสร็จสมบูรณ์ และมันกลายเป็นศูนย์รวมจิตใจและแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของบ้านนาคำ วันหนึ่ง ไหมแก้วได้รับพัสดุจากกรุงเทพ ข้างในมีกระติบข้าวเหนียวใบใหญ่กว่าเดิม และจดหมายที่เขียนด้วยลายมือของสายฟ้า ไหมแก้ว กระติบใบนี้ผมไม่ได้ใส่ข้าวเหนียวมาให้ แต่มันคือพิมพ์เขียวใหม่ของชีวิตเรา ผมลาออกจากงานใหญ่แล้ว และกำลังเปิดร้านอาหารอีสาน แกลเลอรี่งานฝีมือเล็กๆที่กรุงเทพ โดยใช้ชื่อว่า รักยิ้มกลางทุ่ง ผมไม่มีทางทำมันได้ถ้าไม่มีรสส้มตำไก่ย่างของคุณ และบทเรียนความเรียบง่ายที่คุณสอนผม ผมจะเก็บข้าวเหนียวในกระติบใบเล็กของคุณไว้ในใจ และนำความฝันของเราไปสร้างที่นั่น แล้วคุณล่ะ พร้อมจะมาเป็นหุ้นส่วนชีวิตและหุ้นส่วนร้านของผมหรือยัง ผมรอคุณอยู่ ไหมแก้วยิ้มออกมาจนตาหยี เธอสวมชุดผ้าทอมือผืนโปรดของเธอ เดินไปยังครัวและเริ่มลงมือตำส้มตำที่อร่อยที่สุดในชีวิตของเธอ โดยมีตั๋วรถโดยสารไปกรุงเทพวางอยู่ข้างครก พวกเขาไม่จำเป็นต้องเลือกเมืองหรือบ้านนอกอีกต่อไปแล้ว เพราะพวกเขาได้สร้างบ้านของตัวเองขึ้นมาในรสชาติของส้มตำไก่ย่างที่เป็นสื่อรักของเขาทั้งสองคน